สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมพัน พลุแตกนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับยังไงก็ส่งใจมาด้วยนะครับผมเอาละครับช่วงนี้มีผู้สนับสนุนรายการเราเยอะแยะมากมายครับแต่ก่อนอื่นไปพบกับผู้ร่วมสนทนากับเราวันนี้นะครับคุณอดิศรพึ่งมาครับสวัสดีครับโอ้ยแจ็คคู่นะ
สวัสดีครับ ครับผมคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับ
ครับผม
ทั้งสองทีมได้เดินลงสู่สนามแล้วนะครับ
แล้ววันนี้เครื่องแต่งกายที่พวกเราใส่นะฮะสนับสนุนโดยห้องผ้าบารากี้มีให้เลือกหลากสีชุดบ่าวสาวชุดราตรีรวมถึงชุดหมีชุดสิงโตแพนด้าก็มีนะจ๊ะ เอาละครับไปเริ่มเกมเลยครับ
ครับผมเอาละครับตอนนี้นะครับผมกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับนกหวีดดีๆนะฮะต้องนกหวีดกรีดร้องถึงคุณอยู่ในห้องก็ยังได้ยินเสียงนกหวีดนะครับผม
ครับผมเอาละครับส่งมาแล้วนะครับกองกลางตอนนี้ต้องบอกว่า
ส่งเร็วทันใจนะครับอย่าลืมส่งที่ไปรษณีย์ไทยนะครับผม
ช่วงนี้ ครับผมเอาเข้ามาที่กราบขวาครับผม
คิดจะกราบคุณแม่นึกถึงดอกไม้พวงมาลัยของยายจันหอมตั้งแต่วันอังคารยันวันอาทิตย์
ครับผมเอาละครับส่งเข้าไปแล้วครับหน้าประตูเลี้ยงโอ้โหแล้วทำไงลูกนี้ใช้ทักษะสูงมากครับผมคุณผู้ชมครับ
สนใจให้ลูกหลานเรียนทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐานครับติดต่อได้ที่สนามฟุตบอลโพแก้ว 0808008
อ๋อละโอ้โหลิ้นหลบไปได้ครับแล้วยิงข้ามคานไปคุณผู้ชมครับแม่น่าเสียดายนะครับผม
คานเหล็กวงกบนะฮะประตูอันลอยติดต่อประเสริฐอันรอยเจ้าของเดียวกับประเสริฐหีบศพ
แม่เริ่มเกมนะครับผมเอามากันต่อเลยนะครับผมผู้รักษาประตูสไลด์ไปที่พื้นสนามโอ้โหลูกนี้คุณผู้ชม
ครับผม
หญ้าเป็นรอยเลยครับคุณผู้ชม
คิดจะปลูกหญ้านะครับตกแต่งบ้านจัดสวนอย่าลืมติดต่อเรานะครับธุรกิจตกแต่งบ้านครับ 028888896 ครับผม
ครับผมคุณผู้ชมครับเอาละครับมากันต่อนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกกันว่า
มีการปะทะกันแล้วนะครับ
มีการปะทะกันนะครับผมบาดเจ็บสงสัยจะมีบาดแผลต้องเห็นเลือดไหลออกมาคุณผู้ชมแม่ตัดภาพนี้
แตกไหมฮะ โอ้โหแผลแตกแผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้มีการปะทะกันแบบนี้ต้องขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนของเรานะครับยาทาตราเย็นมากเจ้าของเดียวกับยีราฟ
ดูครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ถูกหาม ออกแล้วโอ้โหส่งสัญญาณนะครับคุณผู้ชมว่าเปลี่ยนตัวคงจะไม่ไหวนะครับผมบอกเลยว่า
ครับผมเอาละครับหมดครึ่งแรกแล้วนะครับ
กรรมการยังไงฮะ โอ้โหเป่าลูกหวีดหมดเวลาครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเกมสนุกมากเลยครับ
เออว่ะสนุกจังเลย
นะฮะ ครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยเดี๋ยวเราจะกลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับ
เอามีอีกเหรอเนี่ย
มีฮะแล้วก็ไฮไลท์ จากช่วงครึ่งแรกด้วยนะครับ
ครับผม
อ้าวกลับมาแล้วนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งเย็นตรางูจงอางเพียงทาบางๆตาจะสว่างทันทีครับ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับครึ่งหลังก็เริ่มแล้วนะครับผมยัง0-0นะครับคุณผู้ชมครับก็บอกได้เลยว่าเกมเนี่ยค่อนข้างจะดุเด็ดเผ็ดมัน นะครับผมเข้มข้นมากๆเลยนะครับผม
เข้มข้นถึงใจต้องกาแฟไทยตายอดมะพร้าวกาแฟจริงกาแฟจังกาแฟไทยยอดมะพร้าวนะครับ
ว่างๆแวะทานกาแฟกัน
ผู้สนับสนุนครับ
ครับผมเอาละครับสวัสดีกองหน้านะครับเอารู้สึกว่าจะเจ็บแล้วนะครับผมเปลี่ยนตัวสำรองลงไป
อย่าลืมนะครับน้ำสำรองถ้านึกถึงน้ำสมุนไพรต้องน้ำสำรองตาแม่ป่วยแม่ป่วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยแม่ป่วยแม่ป่วย
ฟอร์มระยะ เอาละครับผมก็ตอนนี้นะครับลงมาแล้วนะครับผมเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษครับลูกนี้ยังไงครับ ผู้ตัดสินว่ายังไงครับผู้ตัดสินว่ายังไง
ว่ายังไงไม่สำคัญอย่าลืมทำประกันกับเรานะครับ ประกันชีวิตคิดยันตายครับผมทำวันนี้มรดกถึงลูกหลานประกันชีวิตคิดยันตายครับ
จุดโทษนะครับลูกนี้คุณผู้ชมครับเอาละครับแล้วลูกนี้วิ่งเข้าไป เต็มข้อและ เข้าไปแล้วคุณผู้ชมครับแม่เป็นประตูนะครับเป็นประตู
โอ้โห ประตูไม้ประตูเหล็กนะฮะบานเกล็ดนะฮะมุ้งลวดเหล็กดัดม่านมู่ลี่ม่านกันแสงอย่าลืมติดต่อฟิวเจอร์เดคคอร์ฟิวเจอร์เดคคอร์มีทุกสิ่งที่คุณขอยกเว้นเราไม่ให้ อ่ะ
เป่านกหวีดหมดเวลาครับผมตอนนี้นะครับผ้มก็ผ่านเข้ารอบไปอีกหนึ่งทีมนะครับ
โอ เสียดาย แหมวันนี้สนุกสนานนะครับคุณอดิศรเพิ่งมา
เหรอ สนุกเนาะ
ครับผม
ผมรู้สึกว่าผมไม่สนุกยังไงไม่รู้
เกมฟุตบอลวันนี้มันมากเลยนะครับ
เหรอฮะ
ครับ
โอ้รายการคุณใหญ่เนาะ
ใหญ่ฮะ
สปอนเซอร์โคตรเยอะเลย
เราอยู่ได้เพราะผู้สนับสนุนรายการนะครับผมเอ้าวันนี้ไงลาไปก่อนนะ
จ้ะ ไปเถอะอยากไปมากเลยเนี่ย
แล้วกลับมาพบกับผมนะครับและคุณอดิศรเพิ่งมา
อ๋อคราวหน้าไม่มาแล้วครับผม